สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูเราค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูนำเสนอ เคยเครื่องคุณแนนซี่ค่ะ เคยเครื่อง นี่ค่ะ เพราะว่าป้าปูว่าจริงๆแล้วป้าปูชอบกินมากเลยเคยเครื่อง ถึงถ้าทำเองงั้นแช่อยู่ พันนี้ว่าง่ายสะดวกค่ะ สั่งมาถึงเปิดฝาเลยก็ยำได้เลย นี่ค่ะ 1 กระปุก พอได้กินนึ่งเลยจ้ะ หอมร้อย หอม เทกันพันนี้เลยค่ะ เคยเครื่อง คุณแนนซี่ นครศรีธรรมราชค่ะ มาค่ะ จัดกันเหล่า ล้างมือก่อน เปิบค่ะ ต้องเปิบอย่างเดียวแล้วกับข้าวพันเนียน แล้วก็มีไข่ข้าวค่ะ ซื้อไข่ข้าวมาวันก่อน ผักกันนั้นให้ลูกโตลูกเนียง เหมือนเดิม วิดัดทิชชู่ ยำค่ะ ตรงเศร้า ข้าวก็โรย อร่อย ตามด้วยลูกเนียงอ่อนค่ะ รสชาติตึงพริกตึงขิงมากค่ะ ถ้าใครที่ชอบกินรสจัดๆนะ ได้เลยค่ะ ผ่าน สุดยอดมาก ตามด้วยลูกโตค่ะ ลูกโตก็กินทั้งเปลือกค่ะ ล้างแล้ว ส่วนหนอนแล้วแต่มันค่ะ แลไม่เห็นไม่เปลือก อร่อย ไม่ผิดหวังค่ะ อร่อย ปกนึงกินได้ทั้งบ้าน ไข่ข้าวค่ะ อืม อึก เขาช่วยหน้าแม่แก้วที่หลก นี่แก้ว แก้วตรงนั้นตรงนี้น้ำหรอก ผักก่อนหลักเหนื่อยแคบกิน Thank you จุกเข้าไปจุกเข้าไป ถึงกับสะอึก <laughs> กินต่อเหรอ ร้อน มันก็ร้อนมากเลย ร้อน อร่อย เขาใส่นี่กันนะผักกัว อืม กวนเสร็จแล้วนี่ก็ร้อยแบบนี้ นี่เอาไปพัดข้าวกันร้อยนะเนี่ย พัดข้าว มากินกับไข่ดาวโอ้ร้อย หรอยแบบไม่ต้องเร่งอะไรเลย ล้น ตอนแรกเอาไข่มาไว้กินกับไข่กัน ตกลงลืมไข่เลยค่ะ หรอยเคยเครื่อง สุดยอด ปกติก็ชอบกินเคยเครื่องอยู่แล้วไง แต่ทำเองบางทีไม่สะดวก มันช้า ต้องเคี่ยวไง ให้มันแห้งขนาดเนี้ย มีสำเร็จซื้อมาเลย 100 ถูกใจมาก เปิบข้าวทุกวัน แหลบเหลืองมาแหละ <laughs> กับข้าวตรงนี้ต้อง กับข้าวแบบนี้ต้องเปิบอย่างเดียวค่ะ คุยกับช้อนไม่หรอย เอาหัวเทียมดองมาตั้งไว้ ลืม ค่อยมื้อหน้าเรา โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว วันนี้ป้าปูบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ